Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะนั่นคือในเรื่องของการวาดรูปร่างต่างๆ นั่นเองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนักเรียนสามารถที่จะเรียกเครื่องมือแถบรูปวาดขึ้นมาได้แล้วใช่ไหมคะสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาฝึกวาดรูปภาพกันนะคะ การวาดรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะคะหรือว่ารูปวงกลมนั้นเราจะมีวิธีการวาดยังไงนะคะ แล้วเมื่อวาดเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะ เปลี่ยนเป็นสีเส้นขอบนะคะ หรือไม่ก็ในเรื่องของการใส่เงาให้กับรูปวาดด้วยนะคะ จากที่เคยสอบถามนักเรียนนักเรียนบอกว่าเคยวาดรูปเนี่ยในโปรแกรม Paint ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาวาดรูปในโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ ดูซิว่าวันนี้มันจะต่างจากในเรื่องของโปรแกรม Paint มากไหมนะคะไปดูที่สไลด์เลยค่ะ วันนี้อยู่ในเรื่องของรูปร่างต่างๆนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักในเรื่องของแถบเครื่องมือรูปวาด รู้ว่าเจ้าปุ่มไหนสัญลักษณ์ไหนใช้สำหรับทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนิดหนึ่งก่อนนะคะ ว่าวิธีการเรียกแถบเครื่องมือรูปวาดขึ้นมานั้น เรียกได้ยังไงนะคะ วิธีการเรียกแถบเครื่องมือรูปวาดนะคะ ขั้นที่1นะคะ คลิกที่เมนูมุมมอง ไปที่แถบเครื่องมือ ไปติ๊กถูกที่รูปวาดนะคะ ไปที่เมนูมุมมอง นะคะ เลือกแถบเครื่องมือ แล้วก็ไปเลือกที่รูปวาดนะคะ แค่นี้นะคะ แถบเมนูรูปวาดก็จะปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็นำแถบเครื่องมือนี้ ไปเก็บไว้ด้านบน หรือ ด้านล่างก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละ คนนะคะ วิธีที่2บางคนไม่มีแถบเครื่องมือในแบบนี้นะคะวิธีที่2ที่จะเรียกแถบเครื่องมือรูปวาดได้นะคะนั่นก็คือว่า เลือกโดยเราที่เรากำหนดเองนะคะคือไปที่เมนูมุมมองนะคะหรือไปที่เมนูเครื่องมือนะคะคือสามารถไปได้2เมนูนะคะระหว่างเมนูมุมมองกับเมนูเครื่องมือนะคะแล้วก็ไปเลือกที่รูปวาดอันนี้ไปที่เมนูมุมมองก่อนไปที่แถบเครื่องมือ ไปเลือกกำหนดเองนะคะ พอไปเลือกกำหนดเองเสร็จเนี่ยมันก็ ค้างไว้ก่อนนะคะถ้านักเรียนไปที่แถบเครื่องมือนะคะแล้วไปเลือกที่ กำหนดเอง มันก็จะมาเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ทั้งสองวิธีไม่ว่าจะไปที่เมนูมุมมองแล้วไปที่กำหนดเองหรือไปที่เมนูเครื่องมือนะคะแล้วไปเลือกที่กำหนดเองเนี่ยเราสามารถที่จะไปติ๊กถูก เครื่องมือเนี่ยขึ้นมาได้เองนะคะคือเราก็ไปเลือกมาเครื่องมือรูปวาด แค่นี้เองค่ะเราก็จะได้เจ้า แถบเครื่องมือรูปวาดเนี่ยขึ้นมานะคะ ทีนี้ ในเรื่องของการวาดรูปนะคะในเรื่องของการวาดรูปคุณครูจะยกตัวอย่างอย่างเดียวนะคะจะยกตัวอย่างอย่างเดียวแล้วสำหรับในเรื่องการวาดรูปอื่นนั้นก็คือใช้วิธีการเดียวกันนะคะวันนี้นะคะจะขอยกตัวอย่างในเรื่องของการวาดรูปสี่เหลี่ยมนะคะซึ่งถ้าเกิดนักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมวาดรูปวงกลมวิธีการมันก็วิธีการเดียวกันนะคะฉะนั้นครูเลยยกตัวอย่างอย่างเดียวนะคะขั้นที่1นะคะจดได้แล้วค่ะลูกนั่งฟังเพลินเลย การวาดรูปสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ว่าจดแต่วิธีการวาดรูปสี่เหลี่ยมไปพอจะทำสามเหลี่ยมทำไม่ได้ไม่ใช่นะคะคือวิธีการเนี่ยเหมือนกันแต่ครูนั้นยกตัวอย่างแค่ อย่างเดียว วงกลมก็เหมือนกันนะคะวาดเหมือนกัน ขั้นที่1นะคะ ให้คลิกเมาส์ไปที่ปุ่ม อะไรคะปุ่มสี่เหลี่ยมปุ่มวาดรูปนั่นเองนะคะเมื่อเราไปคลิกที่ปุ่มเสร็จเนี่ยตัวชี้เมาส์นะคะก่อนที่จะไปคลิกเนี่ยตัวชี้เมาส์มันจะเป็นรูปลูกศรแต่พอเราคลิกไปปุ๊บเนี่ย ตัวชี้เมาส์มันจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะคะเหมือนกันถ้าเกิดนักเรียนไปคลิกที่ปุ่มวาดรูปที่เป็นวงกลม มันก็จะเป็นเหมือนกันนะคะแค่เราเปลี่ยนปุ่มที่จะวาดรูปเท่านั้นเอง พอเราไปคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น สี่เหลี่ยมข้างในของเอกสารไว้ให้นะคะสำหรับในเรื่องของการวาดรูปเราก็นำรูปวาดเนี่ยมาใส่ในพื้นที่ที่เขากำหนดให้นะคะเขาบอกว่าสร้างรูปวาดของคุณที่นี่ก็คือนำ รูปภาพมาวาดลงใน สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ที่เขากำหนดให้ เมื่อตัวชี้เมาส์นะคะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายกากบาทเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะคะแล้วก็ไปลากบนพื้นที่ที่ต้องการจะวาดภาพนะคะก็คือพื้นที่ที่เป็น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะคลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้คือ อยากจะได้รูปขนาดไหนนักเรียนก็ลากไปตามขนาดที่นักเรียนต้องการเมื่อนักเรียนต้องการแล้วนักเรียนก็ปล่อยเมาส์นะคะ นะคะเมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะเราก็ค่อยปล่อย เมาส์นะคะพอปล่อยเมาส์เนี่ยมันก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมตามที่เราต้องการถ้าใครลากไปกว้างไปยาว นะคะรูปสี่เหลี่ยมของนักเรียนก็จะใหญ่ ถ้านักเรียนลากนิดเดียวแล้วก็ปล่อยเลยเนี่ยรูปสี่เหลี่ยมของนักเรียนก็จะ เล็กนะคะก็แค่นั้นเองแต่ถามว่าพอใหญ่ไปแล้วอยากจะทำให้เล็กได้ไหมได้ พอเล็กไปแล้วอยากทำให้ใหญ่ได้ไหมก็ได้อีกเช่นกันโดยที่ไม่ต้องไปวาดใหม่นะคะโดยที่เราไปคลิกที่รูปนั้นพอเราไปคลิกที่รูปนั้นเสร็จเนี่ยเราก็ไปจับอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งนะคะมันก็สามารถที่จะย่อขยายรูปนั้นได้นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปฝึกปฏิบัตินะคะ เห็นไหมคะแค่นี้เราก็ได้รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วถามว่ารูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปเนี่ยสามารถที่จะไปวาดต่อเป็นรูปอะไรได้บ้าง อะไรมีรูปสัญลักษณ์เป็นสี่เหลี่ยมบ้าง อะไรนะคะ เมื่อกี้ได้ยินอะไรแวบๆโต๊ะ ประตูบ้าน บ้าน กล่อง มีอะไรอีกหุ่นยนต์ หุ่นยนต์จะตัวเป็นเหลี่ยมเลยค่ะ แขนขาจะเป็นสี่เหลี่ยมหมดนะคะ สมุดนะคะ ทีนี้ต่อไป เมื่อได้รูปสี่เหลี่ยมแล้วทีนี้อยากจะให้รูปสี่เหลี่ยมนั้นมันเป็นมิติ จะทำยังไงหรือจะให้รูปสี่เหลี่ยมนั้นมีเงา คนยังมีเงาได้เลยรูปสี่เหลี่ยมก็มีเงาได้ ต่อไปการทำเงาให้กับรูปวาดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะ